สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยาวๆคลิปนี้กับ พีนัทมัตเตอร์หรือเนยถั่วนะครับ เป็นไม้จากต่างประเทศนะครับ ปลูกในไทยนี้ได้ดีเลยนะครับ ได้ดีด้วย บางท่านก็ทำเป็นสวนใหญ่เลย นี่คือลูกจะสุกของเขานะครับ นี่ลูกจะสุกเขานะ อร่อยนะครับ เนื้อเนี่ยถ้าสุกจะเป็นฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ บางท่านนี้ทำเป็นไร่ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นไร่เป็นไร่เลย แล้วก็ เอาเนื้อเขาเนื้อฉ่ำๆเดี๋ยวไปทำแยมไปทำเนยทำอะไรต่างนะ ส่วนเมล็ดเขาก็จะไปคั่วไปอบนะครับ แล้วก็ขายในห้างในร้านดังๆนะครับ พวกมินิมาร์ทต่างๆ ถ้าเนยถั่วเนยและ peanut butter เขาก็จะเหยียบให้ท่านราคาแพงเลยนะครับ ท่านใดที่มีที่มีทางอยากให้ทำเนาะ นะกิ่งพันธุ์ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ อย่างผมนี่ก็จะเริ่มต้นที่100 บาทนะครับผม เพราะมันทำค่อนข้างยากนะก็จะตอนติดก็จะลงถุง โอ้ยปัญหาเยอะมากเลย แต่ก็ติดนะครับอาทิตย์มาดูต้นใหญ่เขานะครับ ต้นแม่เขาซื้อมาก็คุยแล้วคุยอีกนี่แหละเล่าแล้วเล่าอีก น้องก็แนะนำให้ซื้อนะครับ น้องเมียวดีนะอยู่ เมยวดีนี่แหละอยู่ตลาดโคกวดอาจารย์ซื้อนี้ไปปลูกไปขาย ซื้อมาแล้วไม่มีใครซื้อเลย จะไปขายต่อไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรู้จักนะครับ ไม่มีใครรู้จัก ซื้อมา300จะไปขายสัก500ไม่มีใครรู้จัก ก็ไม่ได้ขายสิครับ ไม่ได้ขายก็เลยปลูกทิ้งๆเลยเอามันปลูกมันหน้าบ้านนี่แล้ววะมันเป็นยังไงก็เป็นเพราะตอนซื้อมายังไม่เห็นลูกเห็นอะไรก็เลยครับ มัน ทะลึ่งสวยงามเลยเนี่ยพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมครับ สวยงามเลย ปลูกไว้หน้าบ้านใครมาใครก็ทัก อาจารย์ลูกอะไรต้นอะไรสวยแท้ peanut butter นะครับ ผมท่องอยู่เป็นเดือนแล้วก็จะจำได้เนี่ย นะจากนั้นก็จะตอนต่อไปอีกนะครับนี่ไหม ใหญ่ๆเลยนี่ตอนมันต้องตุ้มเลยเนี่ยไม่รู้มันจะอยู่หรือเป็นเนี่ยเนาะ จริงๆก็บอกว่าต้องตอนข้างล่างก่อนนะสัก 4-5 วันแล้วค่อยตอนข้างบน นะให้ข้างล่างมันขยับก่อนว่างั้นแต่บางครั้งผมก็ตอนพร้อมกันเลย อย่างมะขามเทศเนี่ยตอนพร้อมกัน มันก็ออกรากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์กับต้นไม้ด้วยนะผมว่านะเพราะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรกับพวกนี้มากมายนัก เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปก็ถามบ้างคุยกันบ้างเนาะ peanut butter ก็เหมือนกันท่านใดสนใจนะครับ 0818787089 นะครับ หลังจากติด รากเรียบร้อยดีสวยงามแล้วจะไปนำออกตลาดนะครับ ที่ตลาด เกษตรนครโคราชหน้าศาลากลางทุกวันศุกร์นะครับ จากนั้นก็จะไปที่ตลาดเคหะนะครับ วันเสาร์ นะ ก็อาจจะไม่ทุกเสาร์หรอกนะ แต่วันอาทิตย์นี่ตั้งใจจะลงประจำที่ตลาดจิระนะครับ ตลาดเก่า นะท่านใดที่สนใจก็ลองไปดูที่นั่นนะครับ วันเสาร์ที่ถึงนี้เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันครับ คณะของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจะนำ ผู้ค้าผู้ขายนะครับ กลุ่มตลาดเกษตรนครโคราช 60 ชีวิตนะครับ ไปศึกษาดูงานที่เพชรบุรี ไปวันที่ 3 กับวันที่ 6โอ้หลายวันเลย ไปดูการตลาดของ บ้านลาดนะครับ เพชรบุรี แล้วก็โครงการพระราชดำริหุบกระพงอีกหลายส่วนนะครับ แล้ววันเสาร์ตอนเช้าเหมือนกัน ผมก็ว่าจะไปตลาดนะครับ จะไปแหละ จะไปตลาด จิระนะครับ จะไปแต่เช้าๆเลย นะเพราะว่าไปเมื่อวานนี้โอ้โหได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวตลาดที่อุดหนุน คนเกษียณให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากๆนะครับ แต่หลายท่านก็ยังได้ช่วยกัน ช่วยอุดหนุนกันเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผมบุญรักษ์ของมิ่งครับ 0818787089 ครับผม พีนัทบัตเตอร์นะครับพีนัทบัตเตอร์ ขอบคุณครับผม